ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไอคอนของ MUI นะครับในโปรเจกต์ของเรานะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการติดตั้ง Material เอส วี จี Icons ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ไอคอนนะครับได้ สองพันหนึ่งร้อย กว่าแบบเลยนะ เมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวให้มาที่หน้าเว็บหน้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะ พอมาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่ามีคำสั่งตรงนี้ครับสำหรับการติดตั้งอ่านะครับ ซึ่งเราสามารถไฮไลท์แล้วก็ Copy นะครับ หรือเราจะกดที่ Copy ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นเรากลับมาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ เปิด Terminal ขึ้นมา แล้วก็ทำการ paste คำสั่งลงไปแล้วก็ Enter นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะ โอเคนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะนำไอคอนมาใช้งานนะฮะ สองพันหนึ่งร้อย กว่าแบบเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าไอคอนหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละอันชื่อว่าอะไรนะ แล้วก็วิธีการนำมาใช้งานนะก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ ดังนั้นเราต้องไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปดูที่หน้านี้นะครับนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าของอะไรครับ Material Icons นะครับ ก็จะมี สองพันหนึ่งร้อย กว่าแบบนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ เลื่อนลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ก็จะเจอนะครับไอคอนต่างๆนะครับ สองพันหนึ่งร้อย กว่าแบบที่ว่านะฮะอ่าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นประเภทต่างๆ ที่เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เขาใช้แบบ fill อยู่นะครับ ก็ fill แบบ fill ก็คือแบบไอคอนตันๆนะ สมมติว่าเราเลือกแบบอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นแบบ outline นะฮะ เราก็จะเห็นความแตกต่างเห็นไหมครับ หรือว่าแบบ rounded นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ two tone นะครับ อันนี้จะพิเศษหน่อยก็จะมีเหมือนกับสองสีนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นนะครับ sharp นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แบบ fill แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาเป็นรูปบ้านตรงนี้นะฮะ อันนี้ครับ ก็สมมุติว่าเราต้องการนะครับนำรูปนี้ไปใช้ในโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็กด แล้วก็เขาก็จะแสดงเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะ จากนั้นวิธีการนำไปใช้นะครับ เราสามารถ copy นะครับในส่วนของ import ตรงนี้นะครับ copy ได้เลยนะ แล้วก็เอาไป import นะครับ แล้วก็นำมาใช้งานนะครับ เหมือนกับการใช้ component เลยนะ นี่ครับ save กลับมาดูที่ browser นะครับ เราก็จะได้เป็นอ่ามาแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ โอเค ทีนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการปรับสีนะครับ หรืออาจจะปรับขนาดด้วยนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการใช้สีนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้ color หรือว่าใช้ class name ได้นะ แต่ว่าเมื่อเราต้องการปรับไซส์นะครับ เราสามารถใช้นะครับ font size แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราลองเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เราเห็นว่ามีนะครับ สิ่งที่เราสามารถปรับได้นะครับ ก็จะมี small นะครับ in inherit นะฮะ มี large นะครับ แล้วก็ medium นะ ซึ่งค่า default ของเขาเป็นอะไรครับ เป็น medium นะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะใส่เป็น small นะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการนะครับ copy มาหลาย ๆ อันหน่อยนะ เราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ small medium นะครับเนื่องจาก medium นะครับเป็น default นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ก็จะเป็น medium อัตโนมัติอยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นนะครับ ลองใส่เป็น large เข้าไปแบบนี้ นี่ครับเขาก็จะเรียงลำดับแบบนี้ให้เรานะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูการ import สักเล็กน้อยนะครับ เวลาที่เรา import นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็ใช้หลักการเดียวกันกับ component อื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นผมต้องการนะครับ destructure นะ ผมก็จะนะครับลบตรงนี้ออกไปนะฮะลบชื่อไอคอนออกไปนะครับ แล้วก็ทำการลบคำว่าไอคอนออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับ destructure แบบนี้นะครับ ใส่ปีกกาครอบเข้าไปเนี่ยคำว่าไอคอนแบบนี้เกินมาเราต้องลบออกไปนะครับ รู้ได้ไงใช่ไหมครับว่าเกินมา รู้ได้จากตรงนี้ครับ เราเห็นนะครับว่าชื่อไอคอนเขาเป็นอะไรครับ account balance อย่างเดียวนะ account balance icon อันนี้เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเองครับ เวลาที่เรา import นะ แต่เวลาที่เราใช้นะครับการ import แบบ destructure นะครับ เราต้องใส่เฉพาะชื่อของไอคอนแบบนี้เท่านั้นนะ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น account balance นะ แล้วก็ด้านล่างก็ต้องลบคำว่าไอคอนออกไปเหมือนกัน แล้วก็เซฟนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนเดิมนะฮะ เอาล่ะนะครับ ก็เป็นนะครับตัวอย่างการใช้งานนะครับไอคอนนะฮะ